มากันอีกแล้วนะครับสำหรับ TS 9 เกจวัด OBD2 จากแบรนด์ TT Auto Speed ซึ่งวันนี้ติดตั้งกันไปในรถ HONDA CRV เดี๋ยวเราไปดูนะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จแล้ว ว่าจะเป็นยังไง นี่นะครับ HONDA CRV และนี่คือเกจวัด OBD2 ของเรานะครับ TS 9 ครับผม มีหน้า display ให้เลือกหลายหน้านะครับ นี่ โดยเฉพาะมีหน้านี้นี่ หน้านี้คือค่าวัดเทอร์โบได้ด้วยนะครับ และหน้านี้นะครับคือวัดค่าสถานะได้หลากหลายค่าเลยนะครับ สี่สิบ ค่าบวกๆไปเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกอุณหภูมิอุณหภูมิต่างๆครับ อุณหภูมิน้ำมันเครื่อง อุณหภูมิน้ำมันเกียร์นะครับ วัดรอบเครื่องยนต์ค่าแบตเตอรี่ ค่าสถานะต่างๆนะครับ ที่จะคอยบอกความผิดปกติ ถ้าเกิดมีค่าไหนผิดปกตินะครับ จะมีการแจ้งเตือน เดี๋ยวเราจะลองเหยียบวัดรอบให้ดูนะครับ นี่นะครับ ขึ้นตามที่เหยียบเลยนะครับ smooth เลย ใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับ เกจวัด OBD2 TT Auto Speed รุ่น TS 9 ครับผม